อันนี้ธงธงพิธี ธงพิธี เห็นไหม
ไม่ค่อยเห็น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยนมือ นี่ เอาไป เอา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 เดี๋ยว จะได้รู้ว่าไหนอันไหนใช้ในพิธีของเรา อันนี้ใช้ในพิธีแล้ว
อันนี้ชัดกว่า
ว่า เดี๋ยวได้ไหนพิธี เอาอย่างนี้
แดง
โอ้โหชัดกว่าไหม ธงพิธีครับอันนี้ธงพิธีนะ ธงที่ใช้ในพิธีที่ฝนไม่ตกพายุไม่ตกเลย ทำมาเพื่อใช้พิธีไล่ฝนไล่ฟ้าไล่พายุ
ฝนไม่ตกฝนไม่ตกพายุไม่เข้า
ภาคด้วยภาคด้วยเหินภาคด้วย
นี่เป็นธงในพิธีนะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับ ใช้ตอนทำพิธีหล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณ ไล่ฟ้าไล่ฝนได้เลยฝนไม่ตกพายุไม่เข้า สี่วันสามคืนติดติด ธงนี้เดี๋ยวจะทำการประมูลใช่ไหมอาจารย์ หรือว่า
ควร
เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง ดูความเหมาะสมอีกทีหนึ่ง มีทั้งหมดกี่อันน่ะลุงแดง
มันไหนแล้วครับ
สิบเจ็ด
เจ็ดอัน
สิบเจ็ดผืนนะครับ
บอกผืนละหมื่นเอา เอาไปซื้อที่ ไปซื้อที่ ต่อข้างหลังที่จอดรถ
รายได้ก็นำมาซื้อที่เพิ่มเติมด้านหลัง
ผืนละหมื่นอันนี้ที่ดี มีสิบเจ็ดผืน
ขลังแน่นอนครับไม่ต้องห่วง ธงชัยธงสะบัด นำเลิกนำชัย ทั้งหมดสิบเจ็ดผืน
หมดแล้วใช่ไหมเหลือแค่นี้ บอกไว้ที่บ้านก็มีโชคมีชัยเหมือนธงชัยทำไมก็ชนะ ก็ยังชนะฝนชนะฟ้าได้เลย
ใครจะเอาไปเก็บประดับบ้านก็ได้นะครับ
มันธงใช้พิธีจริง
เป็นธงพิธีหายากครับ มีตรา
สิบเจ็ดผืน พอใช้งานจริงแล้วใช้ได้ผลจริงอ่ะเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวเอาธงมา เอาผืนนี้เลยนะ ให้อันนี้ให้ต้องต้องให้เขาเพราะว่าเขามาช่วยงานสุดยอดมาก ผมประธานพรใช่ไหมหรือคนประธานทรัพย์วะ
ผมมาทำครับอาจารย์
โอเค
กรมประธานทรัพย์อ่ะเข้าไปเลยพี่
มามามา
เข้าไปเลย
เหลือที่พกผืนนะ ไว้เขาไว้
ดีใจครับอาจารย์ที่ได้มาร่วมอาจารย์
โอ้ก็ไม่ได้ ไม่ได้คุณนะผมเจ๊งแน่ มาเอาดีเอา โชคชัยนะคงใช้งานแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์กูเพิ่งแกะมา ถ้ามีใจก็เอาไปเลย
พี่ถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปกับอาจารย์หน่อย
ถ่ายรูปไหม เอาเอาเลย
แม่
เข้าไปใกล้
ครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
ผัวนั่งขวาเมียนั่งซ้ายแสดง แสดงว่ากลัวเมียพี่อ่ะ
อ่าไม่เกี่ยว
<laughs>
หนึ่งมองมองกล้องค่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
คนแรกที่ได้เนี่ยไม่มีใครได้เลย
ทั้งหมดสิบเจ็ดผืนวันนี้ก็จะเหลือสิบหก
สิบเจ็ดผืนเหลือสิบหกผืนผืนละหมื่น
ผืนละหมื่น
ทีแรกจะก็ติดต่อจะเช่าอาจารย์
ผืนละหมื่นใครสนใจเช่าได้เลย
เพราะเขารู้เขาอยู่เขาเห็นจริงว่าพายุเข้าแต่ทำอะไรที่นี่ไม่ได้ถูกไหม
ห้ามฟ้าห้ามฝนได้เลยครับ
จริงไหม ทุกคนบอกว่ายังไงเสร็จแน่ ใครมาหล่อเดือนหกวะ
สี่ สี่วันสามคืน
ฮะโอเคยี่สิบผืนดี ยี่สิบผืนพอดี ซื้อที่ซื้อที่ ซื้อที่ซื้อที่ โอเคตัดเลยก็ได้ตรงเลยก็ได้อ่ะให้ดูก่อนแล้วค่อยตัด ผืนละหมื่น บอกด้วย
ผืนละหนึ่งหมื่นนะครับใครสนใจก็
นก
ทักเข้ามาในเพจของอาจารย์ได้เลยนะครับ
ร่วมร่วมซื้อที่บอกเอาซื้อที่
เอ่อเงินที่ได้มาจะเป็นเงินที่ใช้สำหรับร่วมซื้อที่ด้านหลังเพิ่มเติม ของเอ่อ ประจำสำนัก
ไปจอดรถอะ
ไว้สำหรับจอดรถอีกเก้าไร่เพิ่มเติมนะครับ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ